เอาแล้วครับผมก็ตัดได้ไปประมาณก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับเกิดเหตุการณ์ ตัวไม้นะครับตัวจับนะครับหักนะครับนี่ รุนแรงเกินไปนะฮะ <laughs> เหลือแต่ข้างเดียว เลยตอนนี้จะ DIY นะครับตัดไม้มา นี่ ลักษณะคล้ายๆคล้ายๆกันเลย นะครับแต่ก็ต้องหาตัวยางรถนะครับเดี๋ยวมาพันไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องประคองให้มัน
เจ็ด
ให้เสร็จงานวันนี้เนาะเหมาะเจาะมาก
โบราณ
<laughs>
ของโบราณ
มั้ง
จับเต็ก
<laughs> คือมีติ๊กๆโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวทำต่อละนะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยนะครับก็ตอนนี้ทำได้ไปประมาณ อยู่ที่ประมาณสัก 60% นะครับของพื้นที่นะครับ ก็คงจะ ทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแดดยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็ ตัวเครื่องตัดหญ้า DIY ของผมนะครับก็ยังใช้งานอยู่ ได้แบบก็พอได้นะครับก็พอได้แต่ถ้ากลับบ้านไปให้คุณพ่อเห็นก็คงจะแบบมีเครื่องนะฮะจับเครื่องตัดหญ้าทีไรนะครับพังทุกทีนะฮะ โอ้ยอยากได้ไหม นะครับต้องเอาใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็คงจะต้อง ใช้ไปอีกนานนะครับเพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็คงจะต้องใช้เครื่องตัดหญ้าอย่างเดียวตอนนี้ก็น้องรักนะครับก็ยังทำงานอยู่นะครับแฟนๆอยู่นะครับข้างหลังนะผมจะทำการตัดบริเวณตรงนี้นะครับเป็นบริเวณที่ผมปลูกไอ้มะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็จะเอาหญ้าตัวนี้ไปให้วัวที่บ้านด้วยนะครับก็คงจะได้2ต่อเลยนะครับผม